สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาทำหมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ ข่า แล้วก็กระชาย หอมแดง กระเทียม แล้วก็นี่จะเป็นผงปรุงรส ผงชูรสนะคะ จะเป็นน้ำปลาร้า น้ำยานางนะคะ จะเป็นข้าวเบือ แมงลัก นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกเม็ดแดง หมูสามชั้นหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีใบตองห่อนะคะ หน่อไม้ต้มสุก แล้วก็เอาไปฉีกๆให้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกน้ำพริกกันนะคะ จะใส่ข่านะคะ ตะไคร้ กระชาย ครกพี่หอมเล็กนะ พี่หอมยังไม่ได้ตำข้าวเบือนะ เพราะว่ามันเล็ก เดี๋ยวต้องแยกตำนะคะ ก็จะใส่กระเทียมกับหัวหอมลงไปโขลกด้วยนะคะ อันนี้พี่หอมจะตักออกก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาตำข้าวเบือกันเลยนะคะ มาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ จะใส่พริกตำแล้วก็ข้าวเบือนะคะ คนกับกระทะนะ ก้นกระทะเขาไม่เรียบ มันก็จะ ปิ้นไปปิ้นมาเนี่ยแหละ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ผงชูรสนะคะ ผงปรุงรส คิ้วหกใส่ตรงนี้ จะเติมน้ำล้างครกไปนิดนึง น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เอาความหอมของน้ำปลา จากนั้นจะใส่หน่อไม้ลงไปเลย ใส่น้ำยานางลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ ตามด้วยใบแมงลัก ใบมะกรูดนะคะ เป็นพริกขี้หนูจินดานะ พี่หอมก็เอามาตัดตัดตัดซอยซอย แล้วก็มาใส่เป็นลูกโดดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หอมชิมรสหน่อยนึง น่าจะจืดเค็มเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานึ่งไปแล้วมันอาจจะ มันอาจจะจืดอีก เดี๋ยวพี่หอมใส่น้ำปลานะ อ่าโอเค ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใบตองมันเล็กนะ พี่หอมห่อไม่ได้นะ ก็เลย เย็บเป็นกระทงนี้ใส่นะคะ จากนั้นเราก็จะตักใส่เลยนะ ใส่ในกระทงเนี่ย เดี๋ยวเอากระทงนั้นออกก่อนไม่แน่ใจอาจจะได้ไม่ถึง ห้ากระทงนะคะ เอามานึ่งกันเลยนะคะ ปิดฝาเลยนะคะ เดี๋ยวรอมัน เดี๋ยวรอเขาสุกแล้วเรามาเปิดดูกันใหม่นะคะ จากนั้นเรามาเปิดดูกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ